เป็นเพื่อนนี่ไง
จะสวดมนต์หรือยังทีนี้
ปู่ให้ส้มหนูหรือยังอ่ะ
ให้แล้ว
ให้แล้ว หยิบได้ไหมอ่ะ
ปู่บอกว่าต้องสวดมนต์นะโมพุทธายะให้จบก่อนทีนี้
พระพุทธวรัตนญาณมานีรปรัตสีสห ธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุโนนะพุทธบูชาสัมมาบูชาสังฆบูชาอัคเคทานังวารังกันตังเสวารีจมหาเสรังอาหังวันทาเมเกลือโตอาหังวันทาเวคาริโย อาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆบูเจมิ
สาธุสัพเพสัตตาด้วย
สาเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายได้ไปบ้างแล้วเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเปลี่ยนสุขไปสุขเถิดอย่าได้
มีเวรแก่กันและกันเลย
บายบาด กันแลกกันเลยอาเดฮาหุนตุ
อภยาปชาโหนตุ
หุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกัน
เป็นซึ่งกันแลกกันเลยอาเดฮาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
อัน มีความทุกข์กายทุกข์
กายทุกใจเลยสุขีตรังกว่าอาหารตุจงมีหาสุขใจสุขใจรักษามันให้สุขกล่าวทุกวันในสิ้นเถิดสาธุ
สาธุสาธุสาธุอนุ
สาธุสาธุอนุโมทามิ ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้
เรียนหนังสือเก่งๆร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
อัน
อัญชลีวันพระอภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็น
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ของเรา อัญชลีวันพระอภิวาท
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของ
พึ่งของเราอัญชลีวันพระอภิวาท
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่ง
พึ่งของเราอัญชลีวันพระ ทีนี้เราก็สวดมนต์เสร็จแล้วเหรอ
ครับแล้วทำไง
ทำให้ หนูจะเอาส้มหนูปู่ให้ส้มหนูหรือยังอ่ะ
ถามปู่ดูสิ
ปู่คะให้ส้มหนูหรือยัง
ให้แล้ว
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ได้ส้มมาเยอะเลย
<laughs>